เครื่องสังคโลกสุโขทัยถือว่าเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญมาตั้งแต่อดีตนะครับ แต่ก็มีครั้งหนึ่งที่เกือบจะสูญหายไป วันนี้คุณโกวิทบุญธรรมจะพาไปดูการทำเครื่องสังคโลกที่ปัจจุบันนั้นส่งขายไปไกลถึงต่างประเทศ และถ้าหากดูดีๆก็จะเห็นว่าแต่ละขั้นตอนนั้นไม่ง่ายเลยครับ
คุณผู้ชมกว่าจะได้เครื่องสังคโลกแต่ละชิ้น ทุกขั้นตอนมีความประณีตต้องอาศัยความชำนาญเฉพาะด้านนะครับ ตั้งแต่การเตรียมดิน การปั้น การแกะ และที่สำคัญคือการเผาและเคลือบน้ำยาสังคโลกครับ ที่นี่แต่ละชิ้นต้องใช้เวลาและความร้อนค่อนข้างสูง ที่บ้านเมืองเก่าในปัจจุบันนะครับ ถือว่าเป็นแหล่งผลิตสังคโลกแหล่งใหญ่ของสุโขทัย สุเทพสังคโลกเป็นแหล่งผลิตสังคโลกที่สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่มาจนถึงปัจจุบันกว่าร้อยปีแล้วครับ ไม่เพียงแต่ถ้วยชามสังคโลกที่นี่ยังมีลวดลายปลา สัตว์ และดอกไม้ต่างๆ และที่นี่ยังมีงานปั้นศิลปะร่วมสมัยด้วยนะครับ และที่เห็นช่างปั้นกำลังขึ้นรูปดินอยู่ขณะนี้ คือพญาครุฑ การปั้นสดไม่มีแบบทำให้งานปั้นการผลิตสังคโลกทุกชิ้นที่นี่จึงเป็นเอกลักษณ์ ไม่มีความเหมือน แต่มีความคล้าย เป็นผลงานชิ้นเอกชิ้นเดียวของโลกนะครับ จึงได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เมื่อก่อนเนี่ยเยอะ เมื่อก่อนก็คือเขาจะพวกอิตาลีพวกอะไรเขาจะมาเอาเป็นพวก ตู้คอนเทนเนอร์ เอาไปลงขายที่ต่างประเทศ ญี่ปุ่นเนี่ยเยอะ ญี่ปุ่นจะเรียก เพื่อนบ้านเขาก็มีสังคโลกเหมือนกันเขาเรียกลากุ ญี่ปุ่นเขาเรียกลากุ เขาจะเป็นของชั้นครู สังคโลกไปคือของชั้นครูเหมือนของลากุบ้านเขา ของที่ทำด้วยมือ handmade อะไรอย่างเงี้ย อยู่ได้ครับ แต่ก็หายหายไปเยอะครับ ลูกค้าหายเยอะ แต่ก็อยู่ได้ อยู่ได้ก็ไม่กระทบเท่าไหร่
ไม่เพียงแต่ผลิตสังคโลกขาย ที่นี่ยังเป็นศูนย์เรียนรู้การทำสังคโลก และยังมีพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมเครื่องสังคโลก ตั้งแต่สมัยสุโขทัยและสมัยอยุธยา มีโบราณวัตถุหลายร้อยชิ้นนะครับ โดยทุกชิ้นถือเป็นครูที่ช่างนำมาเลียนแบบเพื่อสืบทอดภูมิปัญญาให้กับผู้ที่สนใจครับ
ก็อยากให้คนหันมาช่วยกันอนุรักษ์เขาไว้ เดี๋ยวมันจะหมดหายไปเนาะถ้าเราไม่อนุรักษ์ไว้จากของที่เลียนแบบสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ก็คือจะมีเนาะช้างม้างัวควายหมูหมาเป็ดไก่สิง แล้วก็มีพระสุโขทัยแล้วมีพระคเนศแล้วทำเราก็จะทำมากราบไหว้บูชาได้เราทำพิธีทั้งหมดแล้วค่ะ
ครับ ครับถือเป็นการสืบสาน
จ้ะวัฒนธรรม
เพราะมันเคยหายไป
สืบสาน จ้ะมันหายไปอันนี้เราจะเราจะทำตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วมารุ่นลูก
ในอดีตการค้าเครื่องสังคโลกถือเป็นสินค้าส่งออกสำคัญของเมืองสุโขทัย ตั้งแต่สมัยสุโขทัยมาจนถึงสมัยอยุธยา พบแหล่งเตาเผาและซากโบราณสถานหลายแห่งนะครับ ที่เตาเผาทั้งที่เมืองสุโขทัยและศรีสัชนาลัย และเคยสูญหายไปจนมีความพยายามเลียนแบบลวดลายและน้ำเคลือบจนประสบความสำเร็จในปัจจุบัน ทำให้ทุกวันนี้นะครับ สินค้าเครื่องสังคโลกสุโขทัย ยกระดับสินค้าจากสินค้าชุมชน เกิดการจ้างงานในหมู่บ้าน สร้างอาชีพ และสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดสุโขทัย เป็นสินค้าส่งออกขายไปยังหลายประเทศ โกวิทบุญธรรม ไทย พี บี เอส รายงาน